โครงการธนาคารแพะเนื้อแบบเลี้ยงหวะเรามีเป้าหมายอยู่ 2 เป้าหมายด้วยกัน เป้าหมายที่ 1 ก็คือเพื่อจัดตั้ง กลุ่ม อาชีพก็คือกลุ่มในการเลี้ยงแพะหวะนะคะ เป้าหมายที่ 2 ก็คือพัฒนาโครงสร้างโรงเรือนหรือพื้นที่โรงเรือนเนี่ยโรงเรือนในการเลี้ยงแพะให้ได้มาตรฐาน GAP นะคะ ซึ่งในการจัดตั้งกลุ่มของกลุ่มอาชีพนี้เราจะระดมสมาชิกที่ต้องการจะเข้าหุ้นในการเลี้ยงแพะ ซึ่งบางคนเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องมีแพะอยู่นะคะ ก็คือเป็นคนที่ต้องการจะร่วมลงทุน สามารถที่จะนำทุนของตัวเองมาร่วมลงทุนในการซื้อแพะมาเลี้ยงในฟาร์มที่เป็นฟาร์มของกลุ่ม ส่วนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรือนแพะ เราก็จะมีการสร้างโรงเรือนให้เป็นโรงเรือนของกลุ่ม ซึ่งเรามีอยู่ 2 โรงเรือนอยู่ณขณะนี้นะคะ โรงเรือนนี้จะต้องได้รับมาตรฐานหรือ มีโครงสร้างพื้นฐานให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานในการเลี้ยงแพะแบบ GAP
กลุ่มเลี้ยงแพะธนาคารแพะเนื้อบริหารจัดการโดยกรรมการ3ด้าน ฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายจัดการความฝ่ายตรวจสอบบัญชี ทุกคนมีหน้าที่สำคัญเหมือนกันหมดกับ ฝ่ายบริหารก็มีหน้าที่ บริหารจัดการกลุ่ม และก็ฝ่ายจัดการความก็มีหน้าที่ดูแลภายในความ และฝ่ายตรวจสอบบัญชี สามารถตรวจสอบบัญชีได้ทุกอย่างครับที่ ในกลุ่มของเราครับ การบริหารจัดการกลุ่มตรงนี้ครับความสำคัญที่สุดคือความรักความสามัคคีครับถ้าหากว่าเราทุกคน มีความรักความสามัคคีกันแล้ว โครงการของเราจะไปได้ช่วยครับสมาชิกของเรา รวมกลุ่มแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นครับในกลุ่ม การคาดหวังของผมจะว่ากลุ่มธนาคารแพะเนื้อแบบเลี้ยงวะนี่เลี้ยงให้ถึงระดับ GP ครับ เพื่อได้มาตรฐานสากลให้สูงได้ระดับทั่วโลกหรือว่าอาจจะว่า ไปภาคเหนือภาคอีสานหรือว่า ประเทศใกล้เคียงมาเลเซีย ถ้ามาส่งออกได้ครับ
แบบเดิมๆนั้น มันก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีผลในเรื่องการปันหุ้นในต่างๆนะครับคือเลี้ยงแบบที่ว่าปันโลกันเป็นว่าตัวแรกบันนี้อาจจะว่า ให้เจ้าของผู้ที่เลี้ยงและตัวที่สองนั้น จะให้กับผู้ที่ว่า เจ้าของมันได้แบบนี้นะครับมันทางกับรูปแบบปัจจุบัน พอได้ไปปุ๊บมันก็มีการแบ่งหุ้นนี่มันก็เรียกว่า จ่ายสัดส่วนในการแบ่งหุ้น อันที่หนึ่งก็คือทิปนั้นให้กับไปบำรุงฟาร์มนะครับ ประการที่สอง40ส่วนของ40นั่นคือให้กับ สมาชิกที่เป็นหุ้นประการที่สาม50ที่ผมว่าเดี๋ยวใจนะครับนั่นคือให้กับผู้ที่เลี้ยง
ตั้งใจจะอยู่โครงการนี้เพราะว่า จากที่เราทำงานรายได้ เป็นประจำอยู่แล้วจะมีรายได้เสริมแล้วก็เพิ่มรายได้กับครอบครัวและก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นการ รวมความสามัคคีในชุมชนของเราเองค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์แต่กะว่าหลังจากนี้คงมีประโยชน์ กับตัวลุงมากขึ้น อย่างน้อยๆก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพราะการเป็นกลุ่มนี้ใช้คนเยอะคนมาร่วมกันเยอะ เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์บางคนเคยเลี้ยงมาก่อนบางคนยังไม่เคยเลี้ยงทีอย่างนี้ก็ได้ศึกษาจากคนที่เขาเลี้ยงมาก่อนมีมหาวิทยาลัยทักษิณให้การสนับสนุนทางด้านวิชาการอยู่แล้วนี่ก็เรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจ
คนที่ว่าไม่มีแพะก็สามารถที่ว่ามาลงหุ้นกับกลุ่มเลี้ยงแพะว่าได้ค่ะจะได้มีส่วนรวม อยากส่งเสริมตรงนี้นะคะเพราะว่าทุกคนก็จะได้มีส่วนรวมกันในหมู่บ้านหลายๆคนก็ได้มาร่วมกันได้มาเห็นผลประโยชน์ที่ได้รับ จากกลุ่มเลี้ยงแพะค่ะ
เราคาดหวังว่าธนาคารแพะที่ตำบลตะโหมดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ในการเลี้ยงแพะที่สำคัญที่สุดในจังหวัดพัทลุง และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นการเลี้ยงแพะแบบระบบการบริหารจัดกลุ่มเนี่ยส่งไปยังพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็น3ชายแดนภาคใต้ หรือส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านประเทศมาเลเซียนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแพะให้ได้มาตรฐาน แล้วก็รวมกลุ่มการเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะก่อให้เกิดในเรื่องของการต่อรองเรื่องราคาสูงขึ้น และระบบการเลี้ยงได้มาตรฐานก็ทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้น และอีกอย่างหนึ่งการส่งแพะออกไปยังต่างประเทศ ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยถ้าฟาร์มเราได้มาตรฐานนะคะ ก็จะส่งผลให้สินค้าของตัวแพะมีราคาที่สูงขึ้น นั่นหมายความว่าการเลี้ยงแพะแบบธนาคารของเราเนี่ยจะเพิ่ม รายได้ให้กับชุมชน สร้างความมั่นคงทางด้านอาชีพ สร้างความมั่นคงด้านรายได้ แล้วก็สร้างความมั่นคงทางด้านครัวเรือนนะคะ
เราคิดว่าเหล็กนุ่งแบบเลี้ยงเปะนี่ <laughs> แบบเลี้ยงวะนี่ เราคิดว่าโครงการของเขาวัน คือเขาว่าน่าจะว่าให้เรารักตัวร่องตัวแบบนั้นแหละนะแต่บอกมาถึงจัดเป็นกลุ่มเป็นนี่เป็นมี คือการอบรมขึ้นมามันก็ขยายขึ้นมาปิดความการไม่เพราะเหล็กนู้ว่าเราว่าแต่ว่าร่วมกลุ่มกันได้ก็จะให้แปะคนละตัวร่องตัว แต่พอมานี่นะโมตักสินกามาก็มีเวียกรมาเราก็อบรมกันหลายๆคนแล้วนะในการอบรมตรงนี้เรามีโม่มัง มีต่างการบัญชีมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ว่าเรากาดไม่ถึง
คาดหวังว่าน่าจะมีการขยายโครงการให้กว้างขึ้นค่ะ มีแพะเยอะๆหลายๆตัวสมาชิกเข้าในหมู่บ้านในชุมชนจะเข้ามารวมเป็นกลุ่มกันทั้งหมดเลยค่ะ